สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ศรรามเผยโมเมนต์น่ารักคุณย่าดูแลน้องวีจิ ซึ่งล่าสุดที่ศรรามนั้นได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักขณะที่ศรรามพาออกไปกินข้าวกันนอกบ้าน โดยคุณย่ากำลังป้อนข้าวให้กับน้องวีจิด้วยมือ เรียกว่าป้อนถึงปากอย่างแท้จริงเลยทีเดียวค่ะ เห็นภาพนี้แล้วหลายคนคงนึกถึงสมัยก่อนขึ้นมาอย่างแน่นอน ที่จะใช้มือกินข้าว ซึ่งนี่ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักสำหรับคุณย่ากับน้องวีจินั่นเองค่ะ